อรุณสวัสดิ์เช้าวันจันทร์นะครับแหม่ ก่อนอื่นก็ <laughs> ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับกับเด็กผี ทุก คนทุกท่าน เมื่อคืนนี้ เปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับ ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ ทำศึก พรีเมียร์ลีก คู่บิ๊กแมตช์ สี่ทุ่มครึ่ง แล้ว ก็จบลงด้วย ความพ่ายแพ้ ให้กับ ผู้มาเยือน ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ในแบบที่ มีประเด็น <laughs> โอ้ เชื่อว่า ถึงแม้ จะเห็นทิศทางที่ดีนะครับ ฟอร์มการเล่นก็ ไม่ขี้เหร่นะครับ นักเตะใหม่ที่ เข้ามาสู่ร่มชายคา โอลด์แทรฟฟอร์ดในรอบนี้ถือว่า น่าจะแก้ปัญหาได้ตรงจุดนะครับ แม้ว่า ในรายของ เบนจามินเชสโก อาจจะยัง ต้องการเวลานะครับ ในการปรับตัวเพราะเพิ่งมา ไม่กี่วันนะครับ แต่ก็ ถือว่า น่าจะเป็นทิศทางที่ดีเพียงแต่นะ มันผิดหวังกับผลการแข่งขันแหละนะครับ คาบ้าน กลับมาหลอกหลอนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ ปีศาจแดงในช่วง ปีหลังๆ โดยเฉพาะ กุนซือรูเบน อโมริมนะครับถือว่ามีสถิติที่ ไม่น่าจดจำ เข้ามาทำทีม ปีศาจแดงได้ยังไม่ถึงสามสิบนัดนะครับ เมื่อ กลางฤดูกาล ต้นฤดูกาลที่แล้วนะครับ นับถึงวันนี้ น่าจะยังไม่ถึงสามสิบนัด พา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบความพ่ายแพ้ไปแล้วถึง สิบห้า นัด โอ้โห นะ หลายสำนักข่าวเก็บ record เก็บสถิตินี่เป็น สิบห้า นัด ที่เร็วที่สุด สำหรับกุนซือ ในเกาะอังกฤษนะครับ เป็นสถิติที่ ไม่น่าจดจำจริงๆนะครับ บอลก็ดูบอลดึกนะดึกก็ดึกนะแถมยังมา ได้ผลการแข่งขันแบบนี้ก็ ก็ได้เห็นใจ หมายมั่นปั้นมือหลายหลายตำแหน่งนี่อาจจะยังต้อง รอความชัดเจนว่าจะมีการ ปรับ หาตัวผู้เล่น มาเสริมหรือมาทดแทน เพิ่มเติมหรือไม่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปราการด่านสุดท้ายนะครับ เมื่อคืนนี้ ผู้รักษาประตูก็ใช้ มือสองซึ่งโดดขึ้นมาเป็นมือหนึ่งแล้วตอนนี้ องเดรโอราน่านี่เจ็บในช่วง pre-season นะครับ ทำให้ อาตายบายินดี รับหน้าที่ เมื่อคืนนี้ก็ ก็ก็มีส่วนที่ทำให้ เสียประตูจากลูกเตะมุมที่เขาเรียกว่าเป็นลูกถนัดของปืนใหญ่นะครับ แล้วก็ ประตูเดียวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ก็ได้จากลูกเตะมุมและก็ความ ผิดพลาดตัดสินใจผิดพลาดของ บายินดีนะครับก็ แน่นอน มิเกล อาร์เตต้ามาเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก็ด้วยความ ระมัดระวังนะครับ ต้องการ สามแต้ม เอาชัวร์นะครับเอาชัวร์ในนัดแรกเพราะว่าทีมในกลุ่มหัวตารางนี่เขา โชว์ฟอร์มจัดจ้านเหลือเกินนะครับเก็บสามแต้มพร้อมกับ สกอร์ก็เรียกว่า นะแมนซิตี้ก็ยิงไปสี่เม็ดนะครับสเปอร์ก็สามเม็ดนะครับลิเวอร์พูลก็ยิงไปถึงสี่ลูกนะครับถึงแม้จะเสียไปสองลูกก็ตามนะครับเพราะฉะนั้น การรักษา สกอร์เพื่อจะเก็บสามคะแนนจากโอลด์แทรฟฟอร์ดก็ถือว่าเป็นเป้าหมายและเมื่อคืนนี้ มิเกล อาร์เตต้าก็ทำได้สำเร็จนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทีมปืนใหญ่ด้วยตอนนี้นะครับ จบเกมเมื่อคืนนี้ ปืนใหญ่ก็ ขึ้นมาอยู่อันดับที่ห้าของตาราง มีสามคะแนนเท่ากับกลุ่มนำนะครับ ในขณะที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไม่มีคะแนนนะครับเสียหนึ่งประตู อยู่อันดับสิบห้า เหมือนเดิมเลยเมื่อฤดูกาลที่แล้วโอ้ แหมมันจะมาตอกย้ำกันอะไรกันนักหนานะ <laughs> เออนะเอาเอาใจเย็นๆนะครับเพิ่งจะ นัดแรกนะครับ ยัง เร็วเกินไปที่จะ วิพากษ์วิจารณ์ ตัดสิน อะไรนะครับก็เดี๋ยวก็ติดตามกันเด็กผีก็ใจเย็นๆนะครับตลาดซื้อขายนักเตะยังไม่ปิดนะครับยังมีเวลาแล้วก็ ดูทรงแล้วนักเตะ ใหม่ที่ซื้อมาในฤดูกาลนี้ก็อืม เล่นดีมีทรงเข้า กับระบบของอโมรินได้เนียนตาขึ้นเอางี้แล้วกันนะเนียนตาขึ้น ซึ่งผิดกับลิเวอร์พูลนะครับถึงแม้ แม้ทีมรักของเรานี่ถึงแม้ผลการแข่งขันจะได้ ตั้งใจเลยนะครับเอาชนะได้ เก็บสามคะแนนในแรกใน ในในการลงเล่นเปิดหัวนะครับแต่ว่าฟอร์มการเล่นนี่ยัง ขุกขุกกักกักนะครับหลายตำแหน่งนี่ ยังไม่เข้าใจอ่ะ ยังมีข้อผิดพลาดแล้วก็ ต้องแก้ไขก็ ก็มีปัญหากันไปคนทีมละเล็กทีมละน้อยนะครับก็ ช่วงเปิดฤดูกาลก็ใครเก็บเกี่ยวคะแนนได้ เป็นกอบเป็นกำมากที่สุดก็ถือว่างานเบาแหละในช่วง เข้าโค้งสุดท้ายปลายฤดูกาลนะครับก็ติดตาม ในขณะที่คู่หัวค่ำนะครับเชลซีเมื่อคืนนี้ <laughs> เกือบเสียท่าให้กับ แชมป์ เอฟ เอ ครับแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์อย่างคริสตัลพาเลซไปแล้วนะครับเมื่อคืนนี้ เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์แบบที่ พาเลซนี่เอาฟุตบอลเข้าไปตุงตะข่ายแล้วนะเพียงแต่ว่าถูกริบนะครับ วี อาร์ ริบไปก็ รอดตัวไปนะครับเชลซีแบ่งแต้มกับพาเลซไปทีมละหนึ่งคะแนน ก็ ยังอีกยาวไกลนะครับเพิ่งจะนัดแรกอะไรก็ยังเปิดกว้าง <laughs> วันนี้ก็คงเป็นวันจันทร์ ที่ อาจจะ เงียบเหงา กันสักหน่อยนะครับ มีสุขทุกคนนะครับ ยินดีที่ได้พบกันวันนี้ สวัสดีครับ